วันนี้เราจะมาทำเมนูปลาทอดกรอบราดพริกนะคะ เราล้างปลาให้เรียบร้อย แล้วก็เอามาทอดเลยค่ะ ทอดในน้ำมันที่ร้อนๆนะคะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ อีกข้างหนึ่งสุกเราก็กลับข้างนะคะ กลับข้างเลยค่ะ ปลาตัวใหญ่ เราก็เตรียมพริกมาตำด้วยค่ะ ตำเปลือกใบมะกรูด เอ่อ ตำเปลือกลูกมะกรูดก่อนนะคะ แล้วก็คั่วพริก คั่วพริกเม็ดเล็ก กระเทียม หอมแดง คั่วเสร็จแล้วเราก็มาตำนะคะ พริกเม็ดเล็กแดงนี้คือเพิ่มความเผ็ดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่พริกเม็ดใหญ่สีแดงด้วยนะคะ พริกแห้งเม็ดใหญ่ค่ะ แต่เราไม่ได้คั่วนะ เราแช่น้ำค่ะ เราก็จะตำไปเรื่อยๆให้พริกกระเทียมละเอียดก่อน แล้วเราก็ใส่พริกเม็ดใหญ่ที่เราแช่น้ำลงไปเลยค่ะ พริกเม็ดใหญ่นี้ช่วยเพิ่มสีสันให้มันน่ากินนะคะ เราก็ตำจนละเอียดค่ะ เราก็ไปเตรียมมะเขือเทศ น้ำตาล มะขามเปียก แล้วก็รากผักชีด้วยค่ะ ตอนที่เราตำเราก็ใส่รากผักชีด้วยเนาะ ค่ะ หมดแล้วเราก็ไปผัดเลยค่ะ เราจะผัดกับมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศเราก็หั่นเรียบร้อยแล้ว เราเตรียมไว้แล้วค่ะ เราผัดด้วยไฟพอดีนะคะ ไม่ใช้ไฟแรงนะ เดี๋ยวมันจะไหม้ ค่ะ เราค่อยๆผัด ใช้ไฟ ใช้ไฟกลางค่ะ ใช้ไฟกลางเราก็ค่อยๆผัด พอมันร้อน เราผัดไปมันก็จะหอมมากเลยค่ะ ผัดมันได้ที่แล้ว เราก็ใส่มะเขือเทศที่เตรียมไว้ ใส่ลงไปเลยค่ะ เราก็ผัดไปเรื่อยๆ ผัดจนมะเขือเทศเล็กนะคะ ผัดให้เละๆเลยค่ะ เราก็เตรียมมะขามเปียกกับน้ำตาลอะไรพวกนี้ไว้นะคะ เมนูนี้ออนทำแบบที่ออนชอบนะ ถ้าใครชอบแบบไหนก็ลองทำเสนอเมนูมาให้ดูหน่อยนะคะ ออนชอบทำอาหารกินค่ะ ออนก็จะทำแบบที่ออนชอบนะ ค่ะนี่เครื่องที่เราจะใส่ค่ะ เราก็จะใส่น้ำตาลปี๊บ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆ มะเขือก็เริ่มเปื่อยแล้วนะคะ ใส่เกลือนิดนึง เติมน้ำปลา ใส่ผงนัว แล้วก็ใส่น้ำมะขามเปียกจ้า แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆ ใกล้จะสุกแล้วค่ะ จริงๆสุกแล้ว แต่ว่าเรารอให้มะเขือเทศเปื่อย เปื่อยให้มากๆก่อนนะ ถ้าใครชอบ น้ำเยอะๆก็เติมน้ำเยอะๆค่ะ อันนี้เติมน้ำล้างครกนะคะ เติมน้ำเยอะๆค่ะ แต่ออนชอบข้นๆนะคะ หลอดเด็กค่ะ ใส่มะเขือเทศเยอะๆ เด็กจะได้กินผัก ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ ตักใส่ปลาทอดกรอบที่เมื่อกี้เราทอดไว้เลย นี่ค่ะ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะคะ ถ้าชอบเป็นน้ำๆก็เติมน้ำเยอะหน่อย เราก็ราดปลากรอบไปเลยค่ะ ปลาที่เราทอดเตรียมไว้แล้ว สวัสดีค่ะ